มาแล้วนะคะ รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์ฮาวพบกับภาวุฒิธีรพงศ์มิสเตอร์ฮาวและทีมข่าวมืออาชีพพบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงทางมิติข่าว FM 90.5 Smart Radio ขึ้นข่าวมหาชน Energy 90.5 ขอขอบพระคุณนะคะ
14:42 น.นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับช่วงท้ายของวันนี้นะครับต้องกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับกราบขอบคุณคุณป๊อปบางฝ้ายด้วยนะครับกราบสวัสดีครับพอดีเพิ่งมาเปิดข้อความดูนะครับต้องกราบสวัสดีครับกราบขอบคุณคุณนาวปิงนะครับอิงทานนะครับกราบขอบคุณคุณสมนึกนะฮะแฟงสุดนะครับกราบขอบคุณคุณสิทธิโชคนะครับพายประยูนนะครับกราบขอบคุณท่านพี่จุนะครับท่านพี่วิชยุทธนะครับวิไลวรางกูลนะครับคุณหมอเมย์นะครับกราบขอบคุณคุณวีรพงศ์ด้วยนะครับผมนะครับเล่นมุกอีกแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับจากหลากหลายช่องทางนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเพื่อนตุ้มนะครับคุณนารดานะครับมาจับทิศทางกับเพื่อนตุ้มได้ในรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาเสาร์เว้นเสาร์นะครับวันนี้ก็กันเวลาให้เพื่อนตุ้ม นิดนึงนะครับเพราะมีประเด็นที่จะมาคุยกัน3ประเด็นนะครับก็น่าสนใจทุกๆประเด็นเลยนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกราบเรียนทักเพื่อนตุ้มก่อนนะครับเพื่อนตุ้มกราบสวัสดีครับ
พี่น้องสวัสดีค่ะ
ครับกราบขอบคุณมากครับเพื่อนตุ้มครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและป๋าวุฒินะครับกราบเรียนเชิญเลยครับเพื่อนตุ้ม
ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวดีๆกับทางบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะคะเขาก็มีการจับมือกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเปิดตัวผู้ชนะเลิศนะคะเป็นรางวัลชนะเลิศนั่นก็คือคุณอิทธิพันธ์เอี่ยมสงวนนะคะ Young Smart Farmer วัย 34 ปีเท่านั้นนะคะจากจังหวัดสิงห์บุรีค่ะหลังจากที่เอาชนะผู้เข้าแข่งขันกว่า 30 คนนะคะคว้ารางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะคะผ่านโครงการคูโบต้ากล้าท้าปลูกค่ะสุดยอดนักพัฒนาแปลงเพาะปลูกข้าวด้วยการนำนวัตกรรมปฏิทินการเพาะปลูก KAS Crop Calendar ออนไลน์ในแอปพลิเคชัน Line แอดของสยามคูโบต้านะคะมาใช้บันทึกแบบเรียลไทม์ค่ะซึ่งก็เขาบอกว่าเจ้านวัตกรรมหรือโซลูชันนี้นะคะจะทำให้เกิดความแม่นยำตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินไปจนถึงการเก็บเกี่ยวนะคะโดยรางวัลการตัดสินครั้งนี้ค่ะคณะกรรมการเขาก็จะมีการพิจารณาถึงความตั้งใจนะคะสำหรับความละเอียดของการลงข้อมูลนะไปจนถึงในเรื่องของการลงข้อมูลผลผลิตความสมบูรณ์แบบของแปลงนะคะการใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในแปลงตลอดจนการนำเสนอผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองค่ะผู้ชนะเลิศนะคะร่วมกับรองชนะเลิศอีก4คนค่ะจะมีโอกาสไปศึกษาดูงาน Smart Farmer หรือว่าเกษตรอัจฉริยะนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นถึง รางวัลละ2ที่นั่งอีกด้วยนะคะเปิดเผยโดยคุณวราพรโอสถาพันธ์ค่ะกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดท่านบอกอย่างนี้ค่ะว่าโครงการนี้ถือเป็นโครงการส่งเสริมให้เกษตรกรได้เห็นถึงความสำคัญนะคะของการใช้เครื่องมือในการจดบันทึกการเพาะปลูกรายรับรายจ่ายการใช้เมล็ดพันธุ์การควบคุมการให้ปุ๋ยและน้ำอย่างเหมาะสมค่ะรวมถึงวิธีการปลูกแบบลดการใช้สารเคมีแต่ว่าได้คุณภาพและปริมาณของผลผลิตที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะซึ่งการจดบันทึกผ่านปฏิทินการเพาะปลูกของในระบบ
ครับ
KAS Crop Calendar ออนไลน์นี้นะคะก็ถือเป็นการปลุกพลังเกษตรคนรุ่นใหม่ที่ ต้องการนำ solution นะคะแบบรุ่นใหม่มาใช้ซึ่ง solution นี้ก็จะช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแบบแม่นยำช่วยสร้างรายได้ให้ที่ยั่งยืนนะคะชูวิถีเกษตรไทยสู่การทำเกษตรอัจฉริยะซึ่งก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของเกษตรกรตั้งแต่การรับปัญหาอันเกิดจากสภาพภูมิอากาศที่ยากต่อการควบคุมอีกด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะก็ในวันนั้นนะคะนอกจากคุณวราพรแล้วนะคะก็ยังมีคุณกิตค่ะอุตมะเวทินนะคะท่านเป็นรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันนะคะว่าโครงการนี้จะทำให้เกษตรกรคนรุ่นใหม่เนี่ยเห็นถึงความสำคัญในอาชีพของตนเองนะคะโดยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดให้กับชุมชนในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงจากเกษตรกรดั้งเดิมเนี่ยไปสู่การเกษตรสมัยใหม่นะคะแล้วก็ยังสร้างผู้นำด้านการเกษตรที่เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะซึ่งทางกรมส่งเสริมการเกษตรเองก็ได้ดำเนินการโครงการ
ครับ
Young Smart Farmer มาต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2557 แล้วนะรวมจนถึงปัจจุบันก็มีสมาชิกกว่า 28,000 รายทั่วประเทศนะคะก็ยังคงจะมุ่งมั่นนะคะสร้างในเรื่องของ Young Smart Farmer ต่อไปนะคะสร้างเครือข่ายโดยให้เกษตรกรเนี่ยเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้การออกแบบการเรียนรู้ด้วยตนเองนั่นเองค่ะซึ่งนอกจากคุณอิฐนะคะที่เป็นผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะที่เป็นผู้ทำคะแนนร่วมสูงสุดแล้วนะคะก็ยังมีรองชนะเลิศอีก4คนค่ะอีก4ท่านนี้นะคะก็มาจากทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีนครสวรรค์ศรีสะเกษและเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ยังมีรางวัลสุดยอด
ครับ
TikTok Creator นะคะ TikTok Creator ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับผู้ที่ทำคอนเทนต์การเพาะปลูกด้วยตนเองลงในโซเชียลช่องทาง
อืม
TikTok ของตนเองนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็สามารถสร้างยอดผู้ติดตามได้สูงสุดนะคะซึ่งก็เป็นที่น่าเขาเรียกว่าประหลาดใจนะคะรางวัลนี้คุณอิทธิพันธ์
ครับ
เอี่ยมสมานนะคะท่านก็เป็น Young Smart Farmer สิงห์บุรีนะคะวัย34 ปีก็คว้ารางวัลนี้ไปครองด้วยเช่นกันค่ะแต่อย่างไรก็ยังมีรางวัลนะคะ
ครับ
TikTok เขาเรียกว่า Creator นะคะดีเด่นอีก6 รางวัลตามมาค่ะซึ่งผู้ที่รับรางวัลและผู้ที่ผ่านการเข้ารอบสุดท้าย30คนนะคะทั้งหมดนี้ก็จะได้รับ
อ่า ครับ
เขาเรียกว่าเป็นใบประกาศนียบัตรนะคะในโครงการคูโบต้ากล้าท้าปลูกซึ่งผู้สนใจก็สามารถเปิดประสบการณ์การเพาะปลูกด้วยนวัตกรรมปฏิทินการปลูกข้าว KAS Crop Calendar ออนไลน์ได้ทาง LINE แอดนะคะของสยามคูโบต้านั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะมาต่อกันที่ข่าวของทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะซึ่งก็อยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เช่นเดียวกันนะคะก็มีการจัดงานโครงการส่งความสุขในเทศกาลปีใหม่ด้วยสินค้าสหกรณ์ประจำปี 2567 นะคะก็เป็นภายใต้ชื่อสโลแกนว่าส่งความสุขส่งความห่วงใยจากใจสินค้าสหกรณ์ค่ะซึ่งงานนี้นะคะคุณวิสิตศรีสุวรรณค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะก็เป็นประธานเปิดโครงการโดยท่านอธิบดีบอกอย่างนี้ค่ะว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะถึงเนี่ยนะคะปี67เนี้ยก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะที่ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะจะมีการคัดสรรสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตนะคะคัดสรรมาอย่างดี
ครับ อืม อ่า ครับ ครับ ครับ
จากทั่วประเทศนะคะซึ่งสมาชิกสหกรณ์แต่ละกลุ่มแต่ละท่านเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีหลากหลายชนิดนะมีทั้งอาหารแปรรูปนะคะผลิตภัณฑ์จากผ้าเครื่องจักสานงานหัตถกรรมแล้วก็สินค้าของชุมชนจากกลุ่มอาชีพต่างๆทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะมานำเสนอจัด
อ่า ครับ
ส่งสินค้าให้กับผู้บริโภคที่สนใจในรูปแบบของกระเช้าของขวัญปีใหม่นะคะโดยเป็นการรวบรวมสินค้าที่มีคุณภาพของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรกลุ่มอาชีพนะคะวิสาหกิจชุมชนนะคะต่างๆเนี่ยที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี
อืมอืม
2546 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่า
ครับ
เป็นเวลา 21 ปีแล้วนะคะซึ่งสินค้าทุกชนิดที่จะนำมาจัดลงกระเช้าของขวัญค่ะก็จะจัดตกแต่งเป็นกระเช้าสินค้าสหกรณ์เพื่อจำหน่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่สวยงามเลยทีเดียวคุณเฮาค่ะก็เหมาะสำหรับผู้ที่อยากใครที่อยากได้นะคะของขวัญปีใหม่ฝากญาติผู้ใหญ่นะคะหรือว่าฝาก
อ่า ครับ
คนรักนะคะก็ในนั้นก็จะมีสินค้าดีๆให้เลือกมากมายคุณสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลย
อ่า
เข้าไปแบบว่าคุณจะเอาอะไรเนี่ยคุณเลือกได้เลยภายในราคาตั้งแต่500 บาทถึง 3,000 บาทก็ไปจัดกระเช้ากันได้เลยนะคะ
ครับ
ก็เรียกว่าตรงนี้ค่ะในตลอด ปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีการโทรมาสั่งจองนะเพื่อเลือกซื้อกระเช้าสินค้าสหกรณ์นะคะในช่วง4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มียอดจำหน่ายแล้วประมาณ 1.2 ล้านบาทค่ะปีนี้ท่านอธิบดีตั้งเป้าไว้ที่2
ครับ
ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะซึ่งสินค้าที่ขายดีแล้วก็เป็นที่นิยมนำมาจัดลงกระเช้าของขวัญก็ได้แก่ข้าวอินทรีย์อาหารแปรรูปนะคะผลไม้แปรรูปขนมที่ทำมาจากธัญพืชและก็สมุนไพรค่ะก็เรียกว่าสามารถสร้างรายได้กลับคืนให้กับสมาชิกสหกรณ์แล้วก็กลุ่มเกษตรกรได้โดยตรงค่ะและสินค้าในปีนี้นะเขาจะเน้นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นการดูแลสุขภาพนะคะเนื่อง
อืม อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทข้าวเพื่อสุขภาพเช่นข้าวหอมมะลิอินทรีย์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวสังหยดนะคะข้าวกล้อง
อ่า ครับ ครับ
หอมมะลิแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพอื่นๆอีกมากมายนะแล้วก็ยังมีส้มสายน้ำผึ้งนะคะ
อ่า
มีกาแฟพร้อมดื่มจากจังหวัดชุมพรนะคะกาแฟโรบัสต้านะคะมี
ครับ อ่า
กล้วยตากมีกล้วยตากเนี่ยเขาก็บอกว่ามีทำเป็นรสช็อกโกแลตด้วยนะมี white choc นะคะแล้วก็มี
อ่า
รสทุเรียนก็มีนะมะม่วงกวนสอดไส้ตะลิงปิงน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะมะขามคลุกสามรสนะคะแล้วก็มีมะขามแช่อิ่มอบแห้งค่ะกล้วยหอมทองทอดเนยบางนะคะแบบ
ครับ ครับ อ่าอ่า อืม
บางแบบว่ากำลังอบกรอบกำลังอร่อยนะคะแล้วก็มีลำไยอบแห้งเนื้อสีทองสับปะรดกวนกล้วยม้วนแล้วก็มีกล้วย
อ่า ครับ
พลังงานแสงอาทิตย์เป็นต้นค่ะคุณเฮาคะนอกจากนี้ยังมีอื่นๆอีกมากมายอ่านไปก็อาจจะเวลาไม่พอนะคะยังมี
ครับ ครับ
ข้าวแตนคุกกี้มะม่วงหิมพานต์ผัดหมี่โคราชลูกหยีกวนหมูทุบอะไรคุณเฮาหิวแล้วใช่ไหมคะหมูฝอยนะคะ
อืม เออเริ่มหิวแล้วครับ
ข้าวตังจากจังหวัดราชบุรีนะคะสมุนไพรชงดื่มก็มีไม่ว่าจะเป็นขิงผสมมะตูมผงเก๊กฮวยผงนะคะดอกคำฝอยน้ำมังคุดน้ำส้มแขกน้ำฟักข้าวน้ำมะขามป้อมนะคะน้ำเขาเรียกว่าน้ำหวานจากดอกมะพร้าวก็เป็นผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ อืม อืม
ที่ว่าจากชุมชนทั้งนั้นเลยนะนอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกมัดย้อมนะคะลายพระราชทานด้วยนะคะแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆยางพาราที่ทำจากยางพาราหมอนยางพาราที่เวลานอนเราจะไม่ปวดหลังไม่ปวดคออย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ อ่า อืมอืมครับ
แล้วก็มีชุดเครื่องนอนยางพาราอีกด้วยค่ะราคาของกระเช้าสินค้าสหกรณ์อย่างที่แจ้งคุณทาวไปเมื่อช่วงต้นนะคะก็จะมีราคาตั้งแต่500
ครับ อ่า
บาทถึง 3,000 บาทนะคะก็มีทั้งกระเช้าสำเร็จรูปที่จัดสินค้าแล้วก็ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ยังเปิดโอกาสให้กับลูกค้าได้เข้ามาเลือกซื้อสินค้านะคะที่ต้องการจะให้จัดกระเช้าได้อีกด้วยคือเราไม่จำเป็นต้องเอาบล็อกตามที่เขาจัดไปแล้วคุณเฮาบอกว่าเอ้ยผมเข้าไปดูนะในไลน์ของแอดของสหกรณ์หรือเข้าไปดูในเฟซบุ๊กของสหกรณ์แล้วเนี่ยเฮ้ยผมอยากได้อย่างนี้คุณอย่างนี้อย่างนี้ผมขออย่างนี้ได้ไหมเขาทำให้คุณเฮาได้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็เลือกไปเลยนะคะราคาก็ถ้ามันมากน้อยเกินเท่าไหร่เดี๋ยวเขาก็จะบอกกันนะคะก็ส่วนใหญ่เขาจะจัดราคาเกินให้ไม่ต้องห่วงนะคะที่นี่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็หลังจากจัดลงกระเช้าแล้วเขาก็จะมีการตกแต่ง
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ ครับ
ผ้าด้วยผ้าบาติกด้วยผ้ามัดย้อมหรือว่าด้วยผ้าเขาเรียกว่าเป็นผ้าขาวม้าสมัย ที่เป็นของชุมชนนะมาตกแต่งกระเช้าให้ดีสวยงามเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เปิด
อ่าอ่า ครับ
เขาเรียกว่า นี่จัดเตรียม สินค้าต่างๆมากมายนะคะที่
ครับ
สถานที่ที่เขาจัดเตรียมก็คือกรมส่งเสริมสหกรณ์เทเวศกรุงเทพตรงนี้เองนะคะไม่ไกลนะคะเริ่มโครงการนี้เขาเริ่มกันตั้งแต่วันที่15ธันวาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็สามารถสั่งซื้อไปได้ตลอดเลยจนถึง15มกราคมนะคะ2567นะคะจำหน่ายทุกวันค่ะยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์วัน
อืม ครับ ครับ
จำหน่ายทุกวันนะวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะก็เปิดจำหน่ายตั้งแต่เวลา
ครับ
8:30 น.ถึง 18:30 น.ค่ะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็จำหน่ายตั้งแต่
ครับ
8:30 น.ถึง 16:30 น.นะคะหน่วยงานต่างๆหรือประชาชนค่ะที่สนใจจะสั่งซื้อกระเช้าสินค้าสหกรณ์ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะ
อืม ครับ
สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าแล้วก็รูปแบบของกระเช้าสินค้าสหกรณ์ได้ทาง Facebook ของเขานะคะ
อืม
พิมพ์นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ
COOP นะคะ Facebook นะคะ COOP ขอบแล้วก็เคาะนะคะ Market ค่ะ MARKET Facebook นะคะ Coop Market ค่ะหรือว่าช่องทาง Line Open Chat ก็ได้นะคะ
ครับ
ก็เข้าไปได้นะคะหรือว่าติดต่อสอบถามได้ค่ะที่ ช่องทาง Line Open Chat นะคะ SHORTURL นะคะ
ครับ
@SAS IAK/K นะคะ
ครับ
7186 ค่ะ หรือว่าเอาว่าเมื่อกี้อาจจะฟังไม่ทันนะ ติดต่อสอบถามได้ทางโทรศัพท์ดีกว่านะคะ โทรศัพท์นะคะที่
อ่ะ
02 628 5512 นะคะ 02 628 5512 หรือว่าเบอร์มือถือไปเลย
ครับ ครับ อ่ะ
089 นะคะ 891 5912 ค่ะ
ครับ
089 891 5912 โทรไปสอบถามในเรื่องของสินค้าสหกรณ์ได้นะคะ ทั้งนี้ค่ะทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เองยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคุณเฮาสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อ
ครับ อ่า
สินค้าตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ 5,000 บาทขึ้นไปจะมีบริการจัดส่งกระเช้าสินค้าสหกรณ์ฟรีค่ะ
ครับ
ในเขตกรุงเทพ
ครับ
และปริมณฑลอีกด้วยค่ะ ขอปิด ข่าวนะคะ ปิดข่าวสั้นกันนะคะ
ครับ
ก็เป็นข่าวมาจากทาง มูลนิธินะคะ ดังพ่อสอนค่ะ โดยศูนย์ส่งเสริมและสนับสนุนประชาคมเพื่อเสริมสร้างความยั่งยืนนะคะ เขาได้จัดงานค่ะ
ครับ
หยั่งรากสู่ยั่งยืน 2566 ค่ะ โดยมีการจัดแสดงผลงานโครงการนักธุรกิจพิจิตอาสานะคะ ซึ่งเป็นกลุ่ม SME คนตัวเล็กนะ ตัวเล็กแค่ไหนนะคะ
ครับ
เขามารวมตัวกันค่ะทำ CSR ผ่านโครงการต่างๆ อาทิโครงการเต็มใจ เพื่อรณรงค์บริจาคโลหิตในกลุ่มเยาวชน
ครับ
และก็ระดับอุดมศึกษานะคะ โครงการเพาะรักเพื่อสร้างคุณค่าให้กับผู้สูงอายุ
ครับ
โครงการศาสตร์ศิลป์ดินสยามเพื่อส่งเสริมเชิดชูเรียนรู้ความสำคัญของแผ่นดิน โครงการเก็บเล็กผสมน้อยที่มุ่งแก้ไขปัญหาการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็กผ่าน
ครับ
5 โครงการย่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการก่อร่างสร้างครัว การสร้างอาหารให้กับกลางวันให้กับเด็กนะคะ
ครับ
โครงการโรงเรียนตามใจผู้อยู่ การแก้ปัญหาเรื่องสภาพแวดล้อมในโรงเรียน โครงการตัดเสื้อน้องแต่พอตัวแก้ไขปัญหาการขาดแคลนชุดนักเรียนนะคะ แล้วก็โครงการพบเด็กสร้างโรงพยาบาลค่ะ
ครับ
แก้ไขปัญหาสุขภาพอนามัยสาธารณสุขนะคะ แล้วก็ยังมีโครงการ ครูอยู่ดีมีครูนะคะ แก้ไขปัญหาการขาดแคลนครูอยู่ในโรงเรียนค่ะ
ครับ
ซึ่ง การขาดแคลนครูอัตราจ้างนะคะ นอกจากนี้ก็ในงานนี้ก็เขาก็ยังมีการประชุมวิชาการนานาชาตินะคะ
ครับ
แล้วก็มอบรางวัล
ครับ
XXM นะคะ XME ค่ะ XME Award 2023 นะคะ
ครับ
XME Award 2023 ค่ะ ให้กับผู้ประกอบการที่รวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง แล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้นะ ตามแนวทฤษฎีใหม่ค่ะ ซึ่งปีนี้มีผู้แสดงผลงานโดดเด่น แล้วก็ได้รับรางวัลสุดยอดหลากหลายรางวัลเลยทีเดียวนะคะ ก็
ครับ
ต้องไปติดตามนะคะ ว่าใครได้รับรางวัลยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ที่เว็บของมูลนิธิของเขานะคะ ที่ www นะคะ
ครับ
follow father footstep นะคะ .com เดี๋ยวดิฉันสะกดนะคะ www นะคะ dot นะคะ followfater นะคะ แล้วก็ footstep.com นั่นเองค่ะ
ครับมันเป็น
followfatherfootsteps.com ค่ะ
ครับครับ ได้ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณเพื่อนตุ้มเป็นที่สุดเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมป่าวุฒิท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในรายการนะครับเดี๋ยวเสาร์ถัดไปกับเรียนเชิญเพื่อนตุ้มอีกนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเฮาค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนตุ้มครับคุณณลดานะครับมาจับทิศทางข่าวกับเพื่อนตุ้มได้เสาร์เว้นเสาร์นะครับพอดีวันนี้เพื่อนตุ้มบอกว่ามีประมาณ3ประเด็นนะครับผมก็เลยขออนุญาตกันเวลาให้เพื่อนตุ้มแบบเต็มๆเลยนะครับถ้า ท่าน แหล่งข่าวต่างๆนะครับถ้าพอจะมีงบนะฮะ ช่วยแบ่งมาที่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาด้วยก็ได้นะครับ <laughs> เพื่อจะได้มีการกำลังใจในการจัดรายการต่อไปนะครับตอนนี้เปิดรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้สนับสนุนรายการนะครับรายการจะอยู่ไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดซึ่งท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับอย่างท่านคุณป๊อปบางฝ้ายนะครับท่านพี่จุนะครับคุณ สมนึกนะครับแฟงสุดนะครับ คุณ เอนะครับเอทินะครับ <laughs> ไม่รู้ผมเรียกผิดหรือเปล่านะครับ AYE นะครับ THI นะครับ คุณเอที่ผมภาษาอังกฤษแต่นี่ผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับต้องกราบขอประทานอภัยนะครับคุณสิทธิโชคนะครับพายประยูนนะครับคุณสมนึกแฟงสุดนะครับคุณป๊อปบางฟ้านะครับคุณนาวปิงนะครับอิงทานนะครับกราบขอบคุณทุกท่านเป็นที่สุดเลยนะครับกราบขอบคุณท่านผู้สนับสนุนรายการนะครับธนาคารออมสินนะครับธนาคารเพื่อสังคมนะครับท่านยินดีกับคุณวิทัยนะครับรัตนากรด้วยนะครับท่านได้รับการโหวตจากนิตยสารดอกเบี้ยนะครับและเครือหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับให้เป็นBanker of the Year นะครับของปี 2023 นะครับแล้วก็3ปีติดเลยนะครับ21 22 23นะครับแสดงความยินดีกับท่านวิทัยนะครับรัตนากรนะครับท่านผู้อำนวยการธนาคารออมสินด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาผมก็ลองหาพวกแบงก์เก่าๆธนบัตรเก่าๆนะครับที่มีทั้งใช้แล้วกับยังไม่ใช้แล้วก็เหรียญนะครับแล้วลองส่งไปนะครับเพราะว่าเราจะเห็นที่ทางร้านที่เขารับซื้อใช่ไหมครับต้องอ่านดีๆเหมือนกันนะครับบางท่านก็บอกว่ารับซื้อธนบัตรเก่าแต่เป็นธนบัตรที่ยังไม่ใช้งานนะฮะเราต้องแยกระหว่างธนบัตรที่เก่าที่เป็นใช้งานแล้วกับยังไม่ใช้งานนะครับบางที่ท่านจะไม่รับธนบัตรที่ เป็นธนบัตรเก่าที่ใช้งานแล้วนะครับต้องดูดีๆนะครับต้องส่งไปให้เขาดูนะฮะเหรียญก็เหมือนกันนะที่เราเห็นว่าบางทีเหรียญนี่ได้เป็นหลายพันหลายพันต้องเป็นปีนะครับหรือว่าเป็นเหรียญที่เป็นเขาเรียกว่าเหรียญที่อาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าการ ทำออกมาแล้วเป็นของสะสมนะฮะจะไม่เหมือนกับเหรียญที่เราใช้หมุนเวียนนะครับบางทีเราส่งรูปส่งอะไรไปก็อาจจะเพราะว่าท่านก็จะเขียนอยู่แล้วนะฮะท่านก็จะสนใจหรือว่าบางท่านก็จะไม่รับของเก่าไม่รับเหรียญที่ตั้งเหรียญบาทเหรียญอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเช็คให้ดีนะฮะหรือว่าพระเครื่องพระทองคำเหรียญทองคำบางทีเราส่งไปท่านก็อาจจะดูแล้วก็เงียบๆตามที่ท่านได้แจ้งไว้เหมือนกันนะฮะเราก็เลยขายไม่ได้เหมือนกันแล้วบางทีเราก็ไปที่ร้านก็อาจจะไม่ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นธนบัตรของสะสมหรืออะไรต่างๆเพราะว่ามันจะต้องเป็นรุ่นที่เขานิยมกัน นะฮะปีพศที่หายากๆหรือรุ่นที่ปั๊มออกมาหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็นพิเศษพิเศษนะฮะที่เขาเริ่มสะสมเหมือนกับเราสะสมสแตมป์เราสะสมอะไรใช่ไหมฮะเราก็ต้องดูดีๆเหมือนกันเพราะบางทีเราเอาของที่เรามีเป็นของสะสมหมุนเวียนของเราที่ใช้แล้วเราก็เก็บสวยเก็บสวยพอจะไปแลกจริงๆก็อาจจะไม่ได้ราคาที่เขาโฆษณาไว้ต้องดูดีๆเหมือนกันนะครับเวลาในวันนี้หมดแล้วนะครับผมและป๋าวุฒิขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮานะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับ Smart Radio นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
พบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงขอขอบพระคุณนะคะ